แต่เวลาศาสดาจะปรินิพพานต้องวางลวดลายให้เต็มภูมิของศาสดา <coughs> ธรรมเหล่านี้ก็ เป็นธรรมจะเป็นนิสัยวาสนาตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงสาวก องค์ใดที่มีความจำเป็นต่อนิสัยวาสนาอย่างไรก็ดำเนินไปตามนิสัยวาสนาของตน ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางนั้นก็ไปตามอัธยาศัยของตนเหมือนกัน ถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธ เป็นศาสดาเอกของโลกจะต้องวางลวดลายให้โลกได้เห็นทุกแง่ทุกมุมไปเพราะงั้นจึงเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน ฌานสี่อย่าง เป็นสี่ประเภทเรียกว่ารูปฌาน จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่อรูปฌานและแก่พวกนามธรรมล้วนๆอากาสานัญจายตนะจิตใจของเรานี่มันว่างมันโปร่งไปหมดอ่ะวิญญาณัญจายตนะมีแต่วิญญาณครองตัวอยู่นี่เนี่ย อากินจญาตนะยิบยับยับด้วยความจดความจำนิดหน่อย เนสัญญานาสัญญาตนะความจดความจำมีไม่มีมันก็เป็นอยู่ใน ชาตินี้ นี่ พิจารณาเนี่ย พอจากนี้แล้วก็ ออกจากธรรมบัติ8เข้าสู่สัญญาเวทายตนิโรธ <coughs> ทรงระงับ สมมุติทั้งหลายเวลานั้นไม่แสดง สมมุติทั้งมวลในอาการของจิตไม่แสดงเลยเงียบ พระอุบาลีก็สงสัย นี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเหรอ พระอนุทัตตอบทันทีเลยตามพระจิตตลอดเวลา พระจิตเข้าฌานไหนฌานไหนพระจิตนี่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ ฌานเป็นนิมุตแล้วเนี่ยวิมุตติจิตอันนี้เป็นสมมุติปฐมฌานทุติยฌานเหล่านี้เป็นสมมุติเท่านั้น จิตวิมุตติเดินผ่านสมมุติทั้งหลายนี้ไปเข้าถึง สัญญาเวทายโรธนั่นก็เป็นสมมุติประเภทหนึ่ง ไประงับพระองค์อยู่นั่น พระ อุบาลีถาม เกิดความสงสัยนี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือพระอนุทัตตอบทันทียัง ไปแล้วนี่ทรงระงับพระองค์อยู่ที่สัญญาเวทายนิโรธแปลว่าดับสัญญาและเวทนาแปลแล้วว่า พอจากนั้นก็เคลื่อนออกมาแล้วที่นี่ เนี่ยพระจิตที่บริสุทธิ์ดูฟังให้ดีนะ ความบริสุทธิ์นี่สูญใหม่ ถ้าสูญอะไรอะไรไปเข้าปฐมฌานทุติยฌานขึ้นไปจนกระทั่งสัญญาเวทายนิโรธถ้าจิตสูญแล้วเอาอะไรไปเข้าฌานสี่นี่แล้วไปถึง สัญญาเวทายตนิโรธนั่นที่พอถอยออกมาเนี่ยจิตบริสุทธิ์นี่ก็ถอยออกมา ถอยออกมาจนถึงพระจิตบริสุทธิ์ธรรมดา มาตั้งแต่โน้นตั้งแต่ สัญญาเวทยิตนิโรธแล้วก็ถอยออกมา อรูปฌานสี่ถอยออกมารูปฌานสี่ถอยออกมาเป็นจิตธรรมดาจากนี้เข้าอีกนั่น ท่านทรงย้อนหน้าย้อนหลังเต็มภูมิของศาสดาพอเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานพอผ่านจากฌานนี้แล้ว รูปฌานนี้ก็ไม่อยู่อรูปฌานข้างหน้าก็ไม่ไปผ่านออกตรงกลางนี่เลย นี่พระนนท์ก็ บอกว่าที่นี่ปรินิพพานแล้วหมด พระจิตเมื่อบริสุทธิ์เนี่ยไม่ผ่านสมมุติได้แล้วออกปรินิพพานแล้วที่นี่พูดไม่ได้เลย ศูนย์ไหมอันนี้อันพูดไม่ได้ศูนย์ไหมล่ะแต่ก่อนพูดได้อยู่ไปฌานนั้นฌานนั้น พอออกจากฌานนี้แล้วทีนี้ปรินิพพานแล้วเนี่ยนี่แหละธรรมชาตินั้นนะ ผลสมมุติโดยประการทั้งปวงแล้วเพราะรูปฌานอรูปฌานเหล่านี้เป็นสมมุติทั้งหมด พอออกจากนี้แล้วก็ไปเลย เนี่ยสิพานุทาว่าที่นี่ปรินิพพานแล้วใครจะตามได้ตามไม่ได้ พระจิตเหล่านี้ นั่นแหละศูนย์ไหมล่ะฟังดิ ก็เป็นอย่างนั้น สอนถึงสังขารภายนอกภายใน สอนเตือนพระสงฆ์ในเวลานั้น จึงสอนสังขารภายใน เราพิจารณาเราเอง เราไม่สงสัยนะที่พูดอย่างนี้นะ สงสัยหาอะไรของมันเดียวกันนั่น เดี๋ยวนำมาพูดให้ฟังเฉยๆ เวลาท่านเข้านี่คือ จิตที่บริสุทธิ์เนี่ยผ่านสมมุติ รูปฌานและรูปฌานผ่านไปสมมุติอันนี้จิตเป็นจิตวิมุตติเนี่ยความบริสุทธิ์เนี่ยผ่านจิตที่บริสุทธิ์นี่ผ่านฌานนี้ไป แล้วก็ย้อนออกมามานี่ไปจิตธรรมดาแล้วก็ย้อนขึ้นมาภาพออกเลย ที่ไม่ผ่านสมมุติใดละฌานใดไม่ผ่านที่ผ่านแล้ว พระพุทธเจ้าของเราเอกขนาดนั้น ก็ได้เวลาแล้วตอนนี้ก็พูดฌานพูดอะไรแล้ว วันนี้พูดแต่เรื่องฌานเรื่องนั่นนะเรื่องบันไดเรื่องฌานวันนี้ไม่ได้พูดเรือน เรือนไม่บอกให้ไปหาเองเถอะนะ คือพูดแต่เรื่องฌานเรื่องอะไร ฌานที่จะเข้าบ้านนะ ส่วนในบ้านไม่บอกคือไม่บอกเพราะอะไรเพราะเสื่อหมอนมันอยู่ในบ้านนั้นแล้วเข้าใจหรือเปล่า มันมีอยู่ในนั้นครบแล้วไม่ต้องถามหาเสื่อหมอนนะมันอยู่ในบ้านนั้นแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องบอกกันเอาละจบ ให้พรนะ ก็ไปจะให้พรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันติสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานเต อายุวันโนสุขังภาลัง